สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับอีกลูกหนึ่งนะครับผมที่ในสวนช่วงนี้ก็เริ่มเป็นลูกอีกแล้วจริงๆนะลูกเขานี่เป็นทั้งปีอยู่แล้วนะครับผมก็คือต้นมะเฟืองนั่นเองนะครับผมต้นมะเฟืองเนี่ยคือมะเฟืองหวานนะครับผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยหลายๆบ้านก็คงอาจจะมีอยู่นะครับผมบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นต้น ใบดอกแล้วก็ลูกนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูให้ครบเลยครับว่าต้นเขาอยู่แบบไหนครับใบเขาเป็นแบบไหนดอกเขาเป็นแบบไหนและลูกเขาอยู่แบบไหนนะครับผม ไปไปดูกันครับผม และนี่นะครับที่ทุกๆท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือต้น มะเฟืองนั่นเองนะครับผมมะเฟืองหวานนะครับผม นี่เลยครับ มะเฟืองนี่ก็จะเป็นลักษณะไม้ยืนต้นนะครับผม ทรงเดี่ยวนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับผม ลูกก็ค่อนข้างจะเป็นเยอะนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้กินนะครับผมเนื่องจากว่าลูกเขา จะเป็นแมงแล้วก็ร่วงหมดนะครับผมวันนี้ผมก็ถือโอกาสมา แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะครับผมนี่ลักษณะลำต้นเขา ต้นก็นี่ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับผม มาดูที่ใบเขาครับผม นี่ครับ ใบก็จะคล้ายๆกับใบมะยมนะครับผม ใบลักษณะเขาอ่ะจะออกเป็นก้านออกมาแล้วก็ใบเป็นคู่แบบนี้ยาวๆเรียวๆแบบนี้นะครับผมคล้ายๆกับใบมะยมนะครับผมนี่เลยครับอ่าอันนี้มาดูช่อดอกเขาครับผม นี่ครับ ดอกเขาจะเป็นลักษณะ คล้ายๆกับดอกเข็มนะครับผมแต่จะเป็นสีชมพูนะครับ ก็สวยอยู่พอสมควรครับผม นี่ครับผม นี่คือดอกของต้นมะเฟืองนะครับ นี่พอเลยขึ้นไปอีกนิดนึงก็ จะเริ่มเห็นลูกเขาแล้วนี่ไงครับ อันนี้ลูกมะเฟืองนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูลูกอื่นครับ จริงๆแล้วต้นเนี้ยอ่าข้างบนสูงๆเนี่ยเป็นเยอะเลยครับผมแต่นี่ก็เป็นช่วงข้างล่างด้วยครับผม นี่ก็มะเฟืองนะครับผม ลูกมะเฟืองครับก็เป็นหลายลูกเลยครับผม อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ นี่ลูกใกล้ๆสุกแล้วก็มีครับผมนี่เลยนี่เลย นี่เลยครับผม อันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับผม จริงๆแล้วข้างบนเนี่ยจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ มะเฟืองนี่ก็จะเป็น ลูกเกือบทั้งปีนะครับผมเกือบทั้งปีเลยครับผม เห็นไหมครับนี่ลูกเขาครับลูกมะเฟือง ลักษณะใบครับผม แล้วก็ดอกครับ แต่ปกติแล้วผมก็เก็บกินอยู่ตลอดนะครับผม ดอกเขาก็สวยดีครับผม มีไก่ร้องด้วยครับผม ก็เป็นธรรมชาติที่บ้านผมนะครับ มีทั้งเสียงกาเหว่าเสียงไก่นะครับผม จริงๆอยากให้ดูข้างบนนะครับผมแต่ว่า เราไม่สามารถซูมขึ้นไปถึงได้นะครับ ลูกเขาจะเป็นช่อค่อนข้างแบบสวยเลยครับผมหลายลูกเลยคล้ายๆแบบนี้ครับผม ลักษณะจะคล้ายๆแบบนี้เป็นช่อแบบนี้ครับ แต่ข้างบนจะ ลูกจะสวยกว่าข้างล่างครับผม เนี่ยครับ โอเคครับผมก็ เห็นว่าช่วงนี้มะเฟืองเริ่มเป็นลูกแล้วนะครับผมก็เลย มาเอามาให้เพื่อนๆได้รับชม สักหน่อยนะครับเพื่อจะได้จะได้ทำความรู้จักกันด้วยนะครับผมเกี่ยวกับ เจ้าลูกมะเฟืองเผื่อบางคนไม่เคยเห็นนะครับผมว่า อาจจะเคยเห็นลูกนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าต้นกับใบเขาอยู่แบบไหนนะครับเนี่ยครับต้นเขาก็คล้ายๆกับ ต้นมะยมนะครับผม ลักษณะต้นเขาก็จะคล้ายๆกับต้นมะยมครับกิ่งก้านก็คล้ายๆกับ ใบมะยมนะครับผมดอกก็จะเป็นลักษณะสวยดีครับผมประมาณนี้เลยครับผม โอเคครับ อ่ะเดี๋ยววันหลังผมจะ มาแนะนำอย่างอื่นให้ดูในสวนอีกนะครับผมวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม